ปึ้ง แล้วเขาก็บอกว่ากลับบ้านได้
นี่ฮิฮิ
พอกลับบ้านเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บก็เอ๊ะแล้วทำไมไม่มีติดต่อมาอีกเลย
พวกเราพวกเราอย่าไป พวกเราจะเอาคาปิบาร่าเราจะไปบุกฐานของเจ้าพวกแตงโมพวกนั้นเพื่อคาปิบาร่า
จนในที่สุดแล้วหนังเข้าฉาย เอาเพื่อนไปดูด้วย พอออกจากโรงปุ๊บเนี่ยเพื่อนหันมาถามเลยมึงเล่นตรงไหน
ไปก่อนเลยพวกเย
ประทับใจมากฮะ
้
เป็นความทรงจำที่จำไม่ลืม
นี่ เอ
ประทับจิตประทับใจกับการเล่นหนังพจน์อานนท์ฮะ
อเย้ โอ้
ฆ่านักแสดงตัวเองเลยเหรอ
เออจะเกี่ยวอะไรด้วย
เรารอมาหลายคิวแล้วเราก็บอกอ่ะหนูไม่บทพี่นะ
แกก็เกี่ยวแกจะทำให้ฉันไม่ได้คาปิ
งั้นหนูหมดคิวแล้วหมดแล้วขอบคุณมาก
ก็คือฆ่าตรงนี้ไปแล้ว
บาร่า เย้
ใช่
มีฆ่าใครอีกบ้าง
แขนฉั
อีออยธนา
น
ก็เปลี่ยนรถทีนี้เปลี่ยนรถเสร็จเอ้า
เย้
เรื่องเดิมไหม
เรื่องเดิมนี่แหละโอ้ยไอออยต้องรู้คิวไม่ได้แล้วไอ้เต๋าโอ้โหปวดหัวปวดหัว
โอ้
เอาแล้วฆ่ายังไง
เอางี้ออยเดี๋ยวพ่อขึ้นสะพานนะพอขับรถขึ้นสะพานเนี่ยออยเปิดประตูแล้วกระโดดลงไปเลย
เย้ เย้
ผลักแบบกระโดดลงจากรถไปเลย
อ่าแล้วเป็นไง
แล้วก็หายไปเลยก็ตายไงกระโดดลงรถ
พวกเราไป ไปไปไป
เรื่องราวความสนุกและสีสันในกองถ่ายของคุณพจน์อานนท์ยังไม่หมดก็ได้ผันตัวมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับผลงานของเขาจะมีอะไรบ้างไปชมกันต่อได้เลยครับ
ศพมันหายไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรพวกพวกเรา
โดยนะว่าทำมาหลายเรื่อง
ใช่
แล้วเรื่องหนึ่งที่เป็นที่โจทย์จำในจนทุกวันนี้
จะไม่สนใจ พวกเรา เอื้อ
อืม
ถ้าให้ผมนึกนะมันก็เหมือนอารมณ์บ้านผีปอบที่มีแบบเป็นสิบยี่สิบภาค
ว้าวว้าวว้าวแขนฉัน เออแขนฉันไม่เจ็บหรอกฉันแค่พูดไป
ใช่
หนึ่งในนั้นคือหอแต๋วแตก
อย่างนั้นแหละ เพราะจริงๆสิ่งที่แกพูดฉันก็คือมัน
หอแต๋วแตกนี่บอกเป็นระดับตำนานมีทั้งหมดแปดภาคด้วยกัน
ใช่
ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่แต่ว่าเอาตั้งแต่ตอนแรกเลยดีกว่าไอเดียมันมาจากไหน
ไอเดียคือตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกเลยคิดรู้แต่ว่าเจ้าของหอชื่อแต๋ว
เนี่ย ไม่ได้คาปิบาร่าแกต้องไม่ได้คาปิบาร่า
แล้วก็มีหอแล้วก็ไปเจอผีในหอ
แค่นั้นเลยต้องไม่ได้คาปิบาร่า
เนื้อเรื่องจากจริงพี่เอามาจากไหน
ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็คิดคิดเพราะแรกๆเอออีโกติเข้ามาในในหอแล้วก็ ลื่นลื่นในห้องน้ำล้มหัวกระแทกชักโครกเพราะเราเคยเป็นมันมาจากชีวิตเราเลยเพราะตอนนั้นเรา
แก แกต้องโดนมัดทุกแขน
เรามีแฟนอยู่ไงแล้วมันก็ไม่ไม่สนใจอะไรเราแบบเราก็เรียกร้องความสนใจไงก็เลยก
เย้ เอิย
นเหล้าแล้วก็ลื่นอันนี้ไม่ได้แบบไอ้นั่นนะมันเป็นเรื่อง
เย้
อันนี้เรื่องจริง
จริง กินกินกินดิ้งเด้งดังแล้วก็เมาแล้วก็ลื่นในชักโครกหัวกระแทกชักโครกปึ้งแต่ไม่ตายนะแต่แบบอู้
อืม
ไม่นะ
ยบวม
แต่ผมว่าไม่เหมือนเดิมอะ
หัวหน้าของพวกเร
ใช่แต่
เท่าที่คุยกับพี่นะไม่น่าจะเหมือนเดิมนะผมว่า
า
เหมือนเหมือนเหมือนกำลังไปโรงพยาบาลเสร็จอีแฟนมันก็มาหา
เย้ ฉันมา แล้
มาหาแล้วก็เออโทรไปแล้วพอดีเอายังไงวะโกติมันจะตายยังไงดีว่าอีแพนเค้กตอนนั้นแพนเค้กดัง
ว อื ม
อ่าแพนเค้กก็คือพี่โก้
ก็มาตั้งชื่อแพนเค้กใช่
จื
มันจะตายยังไงดีว่ามันถึงตลกอ้าวหัวกระแทกชักโครกตาย
ดยื ด แกตายแน
ซึ่ง่เอาชีวิตจริงของตัวเองมาทำเป็นพล็อต
ใช่
อ่ะไปดูครับว่าเป็นยังไง
นี่ อีง่ายนี่นะ
อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยคุณ
เยื่อ อ้า
ฉากนี้ไม่ถ่ายเลย
นัดมาทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ใช่สิ
อืม
ตีสี่ตีห้าเนี่ยทำงานได้อีกเยอะเลยนี่
ฉันหงุดหงิดหมดแล้วเนี่ยให้นัดฉันมาทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ยตีสี่ตีห้าป่านนี้ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลยฉันนั่งรอนานมากแล้วนะเนี่ยฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยเนี่ย
ก็อย่าได้ถาม อืม เออไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย
นัดฉันมาทำไม
ว้าว โอ้นี่มันการต่อสู้แบบรวดเร็วมันคือการต่อสู้แบบรวดเร็วนี่มันคือการต่อสู้แบบรวดเร็ว
ตากล้องก็มาหลอกเหมือนกัน หลอกคุณหลอกคุณพศ หลอกคุณเอ้าเขามากี่โมงเนี่ย ผู้กำกับยังไม่มาเลยเนี่ยป่านเนี้ย
จบ
นัดตีสี่ตีห้าทำบ้าอะไรอ่ะ
ใช่